มาสักที
มากันเต็มเลย
แหมก็จะเข้ามา เดี๋ยวผมเอาชุดให้
ต่อยใครได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยว เข้ามาก็นี่พี่คือชุดนี้นี่ผมเอาให้เลยจากใจชุดที่ผู้ชายหลายๆคนที่ต้องการมาก
เราจะไปหาผู้หญิงคนนั้น
เดี๋ยวมาก็จะมาหาผู้หญิงเลย
เจอ สวัสดีเธอ คุยหน่อย
นี่ ผมเอาชุดนี้ให้เลยคือนี่เดี๋ยวผมเอาชุดนี้ให้เลยคือแบบเป็นชุดที่แบบผู้ชายหลายๆคนต้องการมาก นี่แบบเป็นชุดที่แรงมาก
อุ้ย
No.
อุ้ย
บ้านมันสูงไม่ยังจะกระโดดลงไปอีก
ไหนละชุดเมื่อกี้คือชุดอยู่ในหีบใช่ไหม
ดีก็บ้าแล้ว ใช่ผมโยนให้ตัวแล้วไงโยนให้พี่แล้วไง
อ๋อมีชุด มีหมวกโอ้โหโอเค โอเคเห็นแล้วแม่งอยู่ล่างขวา อ๋อลุย
มันชุดผู้หญิง
โอ้
มันชุดแต่งงานไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
เฮ้ยตาเองไปไหนยะ อยู่ไหนละเนี่ย
โอ้ยมาแล้ว
อยู่ไหนละเนี่ย เฮ้ยตาเองไป
อันนี้ ผมเอา
ลุยกันดีกว่า ผมปลุกคืนก่อน
เดี๋ยว เห็นไหมคือ
สงสาร
นี่เห็นปะ
เป็นเกษตรอำเภอก่อน
อันนี้เอา อันนี้เอาไว้ถางหญ้าเห็นไหมเนี่ย
เอาชิบหายละต้นเห็ดโต โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีรถแทรกเตอร์ด้วย
นี่เอาไว้ถางหญ้าลองใช้อยู่
เดี๋ยวนะคุณบอกว่า <coughs> ไม่ตัดต้นไม้เลยตั้งแต่เล่นมาแล้ว บ้านไม้นี่ทำได้ยังไง
มันเป็นกล่องในเขาเรียกว่ากล่องในถ้ำมันจะมีไม้อยู่ ที่นี่ไปหากล่องในถ้ำมา
อุ๊ย เหี้ย
เชี่ยเลย อะไรอะ
กระต่ายตาย
คุณนี่เป็นคนที่แบบ ชั่วมากที่ไปฟันน้องกระต่ายจนตาย
เหี้ยกระต่ายตาย
นิสัยไม่ดี
ผมอยากรู้อะไรเฉย
ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไป
ๆอ๋อมันทำอย่างนี้ได้
ต่อขึ้นไปสูง
คือนี่ไงเราไว้ใช้เป็นสไปเดอร์แมนเนี่ยเราเล่นอย่างนี้เห็นไหม
โอ้ยอย่างนี้คืออย่างนี้เอาไว้เล่นแบบสไปเดอร์แมนแบบ
เออเนี่ยเออเราเดินเร็วขึ้นเห็นไหมเออ
อย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมต้องสร้างสนามกอล์ฟแป๊บหนึ่ง แล้วแบบเวลาคนใน Discord เข้ามาเนี่ยเราจะได้แบบจัดแข่งกอล์ฟในเขาเรียกว่า Terraria
อ่ะ เราตั้งชื่อสนามกอล์ฟยัง
อย่าบอกว่าจะมีมุก
ไม่แค่ถามจริงถามเฉยๆ
โอเคเรา
โอ้อะไรเนี่ยคิดว่าผมจะเล่นมุกตลอดเลย
รอตอบ
นะเรามาคุยกับ NPC ทุกคนเลยดีกว่าสวัสดีแจ็ค
อันนี้คือ ที่ผมมา วันนี้คือเดี๋ยวจะพาเขาเรียกว่า เอา item ดีๆ
เจ้าสาว
ผมจะแนะนำ item ดีๆต้นเกมที่ควรจะเอาไปใช้ อันนี้เลยเดี๋ยวผมแนะนำ item ดีๆที่แบบเขาเรียกว่าต้องใช้ในการเอาชีวิตรอดในแต่ละพื้นที่ในตอนเริ่มเกมของ Terraria แรก
การเอาชีวิตรอดในตอนแรกๆนะครับมันต้องมีอาหาร
ๆใช่แล้วแบบเราต้อง
งั้นมันจะหิวตาย
นั่นไง คือเนี่ยเราต้องใช้เจ้านี่ครับทุกคน นี่ผมมา craft ให้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นะเราคุยกับแจ็ครอคือเราควรจะอยู่ในบ้านตอนกลางคืนแจ็คบอกงี้
พี่วาร์ปมาดู
มันอันตรายมาก
นี่จะสบายมาก
ที่จะอยู่ในความมืดเนี่ยมันอันตรายมากที่จะอยู่ในความมืดเมื่อกี้ผมออกไปแล้วมันไม่เห็นอันตรายเลยโคตรกากเลยซอมบี้
โอ้โหอาวุธเราดีไงคือแบบเราเก่งเกินไป
คือ คุณก็เอาอาวุธให้แจ็คสิแจ็คจะได้ไปจากที่นี่ไง
อาวุธดีจัง ใช่แต่แจ็คไม่ยอมถือโยนให้กี่ทีกี่ทีก็ไม่ยอมถือ เคยคิดเหมือนกันนะคือแบบโยนอาวุธให้แจ็คแบบมันจะเรียกว่าแจ็คจะเอาอาวุธไปใช้บ้างหรือเปล่า
ต่อมาเจอลิซ่า พิงแบ็ก
แพ็คพิง
อ๋อแพ็คพิง
แบ็คพิงมาแพ็คพิงอะไรเออ
อ๋อ ไม่ใช่อันนี้มันไม่มีนามสกุล คือลิซ่าบอกว่า
ว่า
อะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออกว่ะ
เอา
ไปละลิซ่า
นี่ นี่เอาจริงๆเนี่ยตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยคุยกับ NPC เท่าไหร่นะ ไม่ได้อ่านเลยคือแบบแค่มาซื้อ
เฮ้ย
item เฉย
วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับเจ้าเอาไม่ใช่ละ
ๆจะว่าไปแล้วพี่ชื่ออะไรครับเนี่ยจำชื่อไม่ได้เลย
เออ เรียกผมว่าเอสก็ได้ครับ ก็เขา
ที่แบบหลุดจากปาก
ก็ผมชื่อเอสไง
อ๋อเอส
ก็เรียกผมเอสสิ
เอสบัดเพลิง
ไม่ใช่เพชรเอสมาอัคคี
โอ้
เหมือนกันปะ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละโอ้ยอะไรเนี่ยนี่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 พี่เอสผมมีอะไรให้
ไม่ใช่ผมไม่ใช่เอสมัดอัคคี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ผมชื่อว่าเอสลิ้นพันครับ
ลิ้นพัน นี่นี่ผมเอาอะไรมาให้ ดีมากอันนี้คือเป็นหนึ่งใน item ที่เขาเรียกว่าดีที่สุด อ่ะลองใช้ดู
ไอเทมที่ดีที่สุดแต่ผมยังไม่ได้ใส่มันคืออะไรเหรอ
ใช่ คือมันไม่เอาไว้ใส่ครับมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเปิดช่องของครับคือให้กด มาหนึ่งทีหนึ่งครั้งกดคลิกซ้ายมาหนึ่งครั้งแล้วก็กดคลิกขวานั่นแหละครับ เป็นเขาเรียกว่า
ทำไมผมกดแล้วมันมีแถบแดงๆขึ้นข้างล่าง
เขาเรียกว่ามันเป็นเขาเรียกว่า
ชิบหายแล้วผมไม่กดอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่ามันเป็น
ไปแล้วมานี่ก่อน
<chuckles> เขาเรียกว่า
ผมโดน NPC ด้วยเหรอชิบหาย
item ที่ดีผมบอกแล้วมันคือ item ที่ดีที่สุดคือเดี๋ยววิ่งตามอุ๊ยคุณต้องมานี่ดู กับมันเป็น item ที่ดีที่สุดในช่วงต้นเกมที่เราควรจะใช้
นั่นนี่คือคุณให้อันนี้ผมมาจริงๆมั้ยเนี่ย
ใช่คือนี่ใช่จริงๆเนี่ยคุณใช้เองเลยนะเนี่ย
อ้าว ผมนึกว่าอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ผมกดเล่นนะเนี่ยผมไม่นึกว่าให้อันนี้มาจริงๆผมไม่ได้ดูว่าคุณให้อะไรมา
นี่ นี่คือแบบ item ที่ดีที่สุดช่วงต้นเกมแล้ว
อืมอืม ไอ้ไหนเจ้าไอ้เฮียมีลูกตาลูกเล็กไอ้เฮียโดนตัวใหญ่อ๋อแต่ผมมีเกาะอยู่
จิ้ม
มันเบามันเบามันโดนไม่แรง
เราจัด
ไอ้เฮียแล้วผมจะตีมันตายชาติไหนเนี่ย42เนี่ยเลือดไม่ลดเลย
นี้ใช้ธนูยิง
นี่เนี่ย นี่เนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ว่าผม
นี่ไงทุกคน
ไปหาอะไรกินก่อนแป๊บนึง โอ้ยห้องนี้มันตันเฮียห้องนี้ตัน
<laughs> แล้วหนี
เออนั่นแหละยิงมันยิงมันลูก เออยิงมัน
จะ ชน
นี่เนี่ย
ก็จะชนเรา
เฮ้ยไม่โดนหรอก
โดนผมนี่แหละไม่ใช่ไม่โดนคุณหรอก
นี่16แล้วเลือดกูเหลือ3หลอดละพุ่งก่อน เฮียที่พื้นก็โดนได้เนี่ย คือคุณควรจะเปิดหลังคานะไอ้เหี้ย NPC ตัวนั้นแม่งยิงไม่ได้เลย
คือผมให้ NPC ก็อยู่ที่บ้าน อ่ะยืนยืนยืน ยังไงยังไง
โอ้ยชิบหายแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวรอก่อน วิ่งอย่างไวไปไหนแล้วขนาดผมใส่รองเท้าวิ่งไปยังวิ่งไวตามไม่ทันอ๋อจริงด้วย
ยังตามมาอีก
ผมให้ item อันนี้ไปนี่หว่าลืมไปเลยเมื่อโดนโจมตีมันจะทำให้เร่ง speed ในการวิ่งมากขึ้นเอาไปไหนแล้ววะ เช้าพอดี
กินเห็ดอยู่
นี้เช้าแล้วบอสไปแล้ว item เมื่อกี้มันเป็น item สำหรับเรียกบอส
ผมก็หาไม่รู้ว่ามันไปอยู่ช่องไหนผมก็ไม่คิดว่ามันใช่อันนั้นจริงๆ
ซัปเปอร์คราฟและคิงมันคือดวงตา
แทนที่ผมจะใส่ของให้ครบเนาะ
ราชาดวงตา ใช่
ยังใส่ไม่ครบเลย
มันคือ เรียกว่าราชาดวงตาซึ่งเวลาเราเรียกเนี่ยเราฆ่ามันได้ในหมวด Expert มันจะ drop ถุงให้ด้วย
เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ถุงแล้ว
อันนี้
ไม่ได้ดูพี่ตูนเหรอ
อ๋อเขาใช้ถุงผ้าอย่างนี้เหรอ
เขาไม่ใช้ก็ถือกลับบ้านเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เองคือแบบประหยัด ลดโลกร้อน
จบไปแล้วครับสำหรับ Terraria มาเยี่ยมบ้านน้องโมในคลิปแรก เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นการมาตีกอล์ฟกับน้องโมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาสร้างสนามกอล์ฟกับน้องโมก่อน อย่าลืมปิดไฟให้สว่างแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมอย่าลืม